สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเข้าป่า ไปลุยหาหน่อไม้ไฟคือเก่าค่ะพี่น้อง ขุดป่าอันข้างในเนาะเดี๋ยวแต่ว่าเฮาสิย่างเข้าไป ฟังทางฟังทางนี้ค่ะเดี๋ยวอ้อมเข้าไปอันนี้ย่างมาเลาะเบิ่งด้านนี้ซื่อๆไปค่ะพี่น้องไปรอนำกันค่ะว่าสิหมานบ่ค่ะ ไป
ไปที่ไปแล้ว
โอ้คือเสียงคนเซี่ยวๆอยู่
ใจฟังพูด
มันหาปลามั้ง
คนละฟังแล้ว
ไปค่ะพี่น้อง ไปเลาะนำกันค่ะ
บ่เธอย่างบ่อยากไปเบิ่งตอนนี้บ่
ไปค่ะเนี่ยอีทแล้วค่ะมาหอดข้างในแล้วค่ะ ไอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะมีพ่อพ่อ
มามาพี่น้องมา มาหาน้ำกัน แต่ว่าตัวกำลังขึ้นนี่หลายหลายๆนี่
ใช่
เนี่ยตัวตัวกำลังขึ้น
ป้าพี่น้องเบิ่ง
เนี่ยกำลังขึ้น
อืมฝนทำไมฝนมาเนาะ
แต่ว่าฝนบ่ตกคันฝนตก
ฝนบ่ตก
ฝนตกเดี๋ยว เอาไปไว้บ่หมดดอกคันฝนตกฝนตกก็สิขึ้นจังซี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่
อืม อืม โอ้ยเบิ่งนะเบิ่งนะ
นี่จังซี่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งตรงให้พี่น้องเบิ่ง ฝนบ่ตกบ่แม่นจักเดือนนั่นสิบ่ตก
โอ้ยเนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็สิพยายามสิขึ้นอยู่เนาะ
เห็นเนี่ย
คันแม่นฝนมานี่โอ้ยเบิ่ง
เบิ่งนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องนะให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งกันว่าอ่าพูดถึงว่าหลายบ่หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าคันฝนบ่
เนาะ นี่กำลังขึ้นจังซี่ค่ะพี่น้องนี่
คันฝนตกนะ อู้ข้างๆทั้งฝนก็มีบ่นี่
รอฝนอันนี้ก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้องขึ้นไปคือคือกันนี่แต่ว่าอยู่ข้างในก็สิส่องให้เบิ่งบ่เห็นเนาะ ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
มาครับสมาพี่น้อง
อืมแหงงามๆอยู่พี่น้อง
พองามละงามใหญ่เลยแล้วนี่
งามงามเลยพี่น้องนะ
นี่
คุณเอาตัวข้างในเห็นข้างในอีกแล้วค่ะ แหงงามๆค่ะพี่น้อง อ่อนๆเลย ป๊าดพี่น้องพุ่นน่ะ
กำลังโป
กำลังสิพูดแต่ว่าเฮาหึงบ่ทันเอาไปดอกเนาะ
นี่ เพื่อนเอาไปแล้วกัน
รอให้เพิ่นนั่นสิอีกจักคราวก็เพิ่น
นี่ได้ขนาดเรายังสับไปกันบ่เนี่ย
ป๊าดพุ่นน่ะ แม่น
แทนที่แทนที่สิสับพี่เด้
อืม
เห็นบ่
มีห้อยคนมาสับอยู่บ่แม่น
เนี่ยเราหักบ่แม่นหรอก เราเสียสับพี่ถ้าปกติเราต้องต้องสับพี่เห็นบ่ล่ะ
เสียผีมันบ่ถนัดบ่พุ่นน่ะพี่น้อง มีแต่งามๆกำลังโผล่เลย
เนี่ย ไปจักสี่หามือครับ
ไปจังมาเก็บใหม่
เอามาเก็บไหม
ต้นนี้ก็ได้อยู่ต้นนี้พอนะนั่นน่ะ นี่แหนงพี่นะ
นี่นะ
เออหากันนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นอย่าง แตกเสียดายห้ามบ่ท่านเพิ่น อ่อนๆเลยอืม อ่อนอยู่พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำอีดค่ะ อ้าดปุ่นนะเป็นหมอนเขาไปได้ก้อนห้าพี่น้อง
ทีมงานหมุนครับ
อ้าดแง้มเขาไปพี่น้อง
หลายครับเลยกำลังกรเลย
สางรางเลยค่ะพี่น้อง
แล้วก็ให้กระเจ้า
อ้าดปุ่นน่ะ
ให้กระเจ้าเอามาหักคือกัน
อ้าดเต็มกอเลย เต็มกอเลยค่ะให้พี่น้องเบิ้งก่อนพุ่นน่ะ อือ
นี่บัวไม่อยู่บนนี้เลย
หอนซ่อนดิป่ะนี่
เนี่ย ตื่น
พุ่นน่ะ ขาวขาวบวบอวบค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
พระเจ้ามาหักไปวาง
เต็มกอเลย
สามหมื่นหรือว่า ไอ้พระ
แต่หวานอยู่เนินหมดเลยอีแล้วอยู่ข้างล่างจะเนินสูงนิดนึง มันจะเป็นคลองอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอีแล้วเก็บข้างล่างมีป่ะพ่อ
มีข้างล่างมีอยู่
ไปค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ
น้อยใหญ่อยู่ข้างล่าง
ป้าดพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
อืม
คุณน่ะ มันไปเทิงๆกับหลายอยู่ตัวเนี่ย
เคลียร์ก่อนเนาะ ต้องเคลียร์ก่อน
หลายอยู่พี่น้อง
อืมอืม หอที่สวยก็มีน้ำติดน้ำน้ำหมอกบ่เนาะ
หมอก น้ำหมอก หักไปเลย อืมคุณน่ะ เต็มกอเลยพี่น้องสางล้างอยู่ขึ้นไปเทิงๆ
นี่มันขึ้นโดนแล้วเนี่ยเห็นมั้ย
อืมแต่ว่ามันป่องอ่อนอยู่
เนี่ยแบบนี้ เนี่ย เนี่ย
หักเลย อืม
เอ้า
หักเลยบ่
อะไรอ่ะ
หักก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนเห็นอะไรแบบ
เออนั่นแหละอ่อนๆอยู่ข้างใน เออ นั่นอ่อนๆน่ะ
นี่นะ
เออนั่นแหละ ป่องอ่อนดีขึ้นยัง ตัวขึ้นในสั่นน่ะสิอ่อนแห้ง ได้เมดย่ามเขาปอก อันนี้ปอกได้เด้อพี่น้องเอาไป คือปอกได้เมดสู่อัน โอ้ สูงค่ะพี่น้อง
ไปเลย
เศร้าหอดหอด พี่น้องพี่ นี่สวยๆค่ะอยู่ต่ำๆ ป้าดนี่ตัวนี้นอบักงามเลยพี่น้อง
อะไรเอาบ่เอาเอาขึ้นเทิงก็ได้ละมั้ง เออแต่ซ้ำนั่นแหละเออ
มันกวบเนอะอ่อนๆ อ่อนๆเลยพี่น้องมาจาก ป้าดพี่น้องบนน่ะเต็มกอเลยนี่ฮะอีแล้วเก็บค่ะ แต่อันงามๆ
อ่อนอ่อน
อืมเนี่ย
อืมเพื่อเพื่อมันขึ้นเขียวแล้วก็
เสียงดังกรอบเลยพี่น้องป้าดขึ้นกอแม่พอเห็นปะหลาย
เอาขึ้นเขียวเลย
อ่อนๆขึ้นกอเต็มเลย
อืมเสียดายปลายหายทางไหนเนาะ
ปลายหักอ่อนแห้ง
โอ้มันขึ้นเขียวคักแล้ว
ป้าดเบิ่งเนี่ย
เขียวคัก
ขึ้นย่างหลายเด้อพี่น้อง
เห็นบ่เนี่ย ว่าว่าซาขึ้นเขียวมั้ง
อ่อนเลย นี่ตัวนึงได้อยู่เต็มอยู่นะ เธอหักได้ปะของนั้น
เดี๋ยวไปเห็นเอาไป
โอ้แต่ว่า
เอามันอะไรอ่ะมันบอกมัน
มันบางนี่นี่ต่ำๆนี่เห็นป่ะนี่
เออเขาง่ายพี่น้องอืม
แต่ว่าหางอัน ขึ้นสูงเนาะพี่น้องขึ้นขึ้น
โอ้ยเก่าจัง ต้องขึ้นสูงเลยไหม
สูงแล้วพูดน่ะ สิแนมเห็นอยู่อันในกอแต่ว่าหลายเด้พี่น้อง
จุ
หลายอยู่อีกแล้วแนมเห็นบ่
สูงกับหูไปจักเขาอยู่ทางไหน
<laughs> อีกแล้วแนมบ่เห็นพี่น้อง หาเรื่องเสียเห็นแต่ปลายมันเฮาบ่ฮู้ว่ามันสีมันจะใช่ โอ้พุ่นน่ะยอดใหญ่อยู่ข้างในพี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกแล้วหักฟังนี่ก่อนพี่น้อง
มันจะหยอดหน่อยโผล่ขึ้นไปแบบอันนี้หมดแล้ว มาสาพวก
พี่ทางพี่มีอยู่
เออ
ข้างในในพี่
บ่เห็นไง
นี่เธอต้องออมมาทางนี้เห็นบ่ พี่ พี่พี่อู้นนี่นี่นี่ นี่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 ใหญ่ๆอยู่โอ้โอ้เบิ่งทางเนาะสิไหลลงเหมือนตะคองพี่น้อง มันเป็นตะคองตัวนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่
เอ๊ะ โหตัวเนี้ย
เออนี่ไง อันแดะ
อืมยาวเกินแล้วนะ
เออหากันโอ้คุณหาขาถอนอยู่ทั้งเครื่อง
นี่
เออนั่นแหละ
นี่เราทำนี่พอแล้วเนี่ย
โอ้ยอ่อนๆเลย
อ่อนๆ อืมหางจอดพี่น้อง อืม
อืมอ่อนๆเลย
หน่อใหญ่ๆครับ
ป๊าดพี่น้องเต็มกระตาเลย เต็มกระตาเลย หาบแอหาบแอนเลย
อืม เดี๋ยว
ไปหาหมองนางกันพ่อ บูออกจากป่ากันก่อนพี่น้อง มีบ่พ่อ
มาเลาะเบิ่งซื่อว่ามีบ่มี
เขามาซองเบิ่งกัน
อืมต้องส่องเบิ่งก่อน
น้องไม้ค่ะพี่น้อง ป้าดพุ่นน่ะมันอุ้มไผ่ มื้อนี้บ่มื้อนี้ก็
โอ้มันเป็นอันนี้เบิดแล้วไหม
ถือว่าบ่ฮ้อนแห้งค่ะพี่น้อง ไปค่ะพ่อบ่แม่นเฮาเฮาได้พ่อแกงเราก็
โอ้ยสะออนต้นนี้เนาะ
เมีย กลับบ้านเฮาเอาแต่พ่อกินเนาะพี่น้องเขามาหาพ่อได้แกง นี่ ใส่เบิ้งเอาตะกร้ามาอวด พี่น้องเพิ่นเบิ้ง พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย เต็มกระตาเลย
หมอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
หม้อใหญ่เลยพี่น้องไอ้อิดว่าพี่น้องพี่น้อง ในกระตาหนึ่งเฮา ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจั
สวัสดีคร บบ๊ายบาย
สารัด <laughs> บ๊ายบาย ไปพ่อกลับบ้านกันให้กำลังใจสารัดก็ไอ้อิดนะคะพี่น้อง ไปค่ะเดินทางกลับบ้านกันค่ะพี่น้อง